สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องการปลูกพริกกันค่ะ พริกกว่าที่จะได้ลูกขนาดนี้ ปลูกกว่าจะได้กินนะคะ ต้องใช้เวลาประมาณสามเดือน ดังนั้นถ้าเรามีพริกต้นที่เก่าและโทรมนะคะ อย่าเพิ่งตัดทิ้งหรือว่าอย่าเพิ่งคว่ำกระถางทิ้ง เพราะว่า กว่าที่เราจะปลูกโตนะคะ กว่าที่เราจะปลูกชดเชยได้เนี่ยต้องใช้เวลา วันนี้แม่มะลิซ้อนก็จะมาบอกวิธีการตัดต้นพริกทำสาวพริกเพื่อช่วยยืดอายุเวลาการเพิ่มผลผลิต แล้วก็ตัดวงจรโรคให้พริกปลอดจากโรคเพื่อรอพริกกระถางใหม่ ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาให้เราเก็บกินอีกสามเดือนข้างหน้า ดังนั้นเราก็จะต้องทำสาวพริกในกระถางเก่า ให้เขามีดอก มีลูก มีเม็ดออกมาให้เราเก็บกินเพื่อรอพริกกระถางใหม่ที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นมาชดเชยกระถางเก่าค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นพริกที่ให้ผลผลิตเต็มที่นะคะ เก็บกินมาตลอดหลายเดือน ก็จะทำสาวด้วยการตัดแต่งกิ่ง ให้เขาแตกยอดออกมาใหม่ค่ะ เราก็ตัดออกเลยนะคะตัดเสร็จแล้วเราก็พรวนดินใส่ปุ๋ยลงไปนะคะ จะใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักก็ได้ ผ่านไปแค่ สี่ห้า วันนะคะ มาดูกันนี่เห็นไหมคะ ต้นพริกที่เราตัดแต่งกิ่งก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้ว ยอดตรงนี้แหละค่ะ เขาแตกออกมาใหม่ แล้วก็จะมีดอก แล้วก็ติดลูกให้เรากินนะคะ ลูกอาจจะไม่ดกเท่าปลูกใหม่ แต่ว่าก็พอแก้ขัด เนี่ยเห็นไหมคะก็พอได้เก็บกินรอพริกกระถางใหม่ที่กำลังเจริญเติบโต นี่ก็จะเป็นพวกลำต้นเก่าที่รอยตัดทิ้งนะคะ แล้วยอดใหม่ก็จะแตกขึ้นมา แล้วก็จะติดดอกติดลูกให้เราเก็บกินนะคะ เพื่อป้องกันเพลี้ยแป้งเราก็ควรที่จะฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรนะคะ ไล่ศัตรูพืชหรือว่าน้ำส้มควันไม้ก็ได้แล้วแต่มีนะคะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ หก ลิตรค่ะ และเร่งให้พริกแตกยอดและใบโตเร็วขึ้นก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สาม ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร รดทุกๆ สามถึงสี่ วันค่ะ เราควรที่จะบำรุงต้นพริกด้วยปุ๋ยน้ำด้วยนะคะ ปุ๋ยน้ำก็คือน้ำหมักปลาค่ะ น้ำหมักปลานี้ก็รดทุกๆเจ็ดวันนะคะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร รดราดทางดินหรือว่าฉีดพ่นทางใบด้วยก็ได้ค่ะ เมื่อเราสังเกตว่าพริกแตกยอดและแตกใบเต็มที่แล้วพร้อมที่จะ ติดดอกติดผลนะคะ เราก็ควร บำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ค่ะ ฮอร์โมนไข่ก็ก็รดราดทางดินหรือว่าฉีดพ่นทางใบนะคะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร รดราดทางดินก็จะทำให้พริก ติดดอกติดผลเร็วยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาบอกวิธีการตัดต้นทำสาวพริกเพื่อช่วยยืดอายุและเพิ่มผลผลิต ในการเก็บกินนะคะ รอพริกกระถางใหม่รุ่นใหม่ที่จะ กำลังเจริญเติบโตในอีกสามเดือนข้างหน้านะคะ เพื่อที่จะให้มีพริกได้กินตลอดทั้งปีค่ะ หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ ก็จะมีน้ำหมักปลาทะเลค่ะ สูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง กิ่งพันธุ์มะตูมแขกนะคะ กิ่งพันธุ์ผักหวานบ้าน กิ่งพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณ ปลูกลงกระถางนะคะ เก็บกินได้เป็นสิบสิบปี เมล็ด เมล็ดผักสลัดกรีนโอ๊กและเรดโอ๊ก จุลินทรีย์หน่อกล้วย กิ่งพันธุ์ผักปลังค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะคะ โทร ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า สี่ สาม หก ศูนย์ หนึ่ง หรือว่า ไลน์ ไอ ดี แม่มะลิซ้อน underscore สองห้าหกห้า ค่ะ